สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว pannisa maneeauthaisri รหัสนักศึกษา 6440901323 วันนี้จะมาอ่านคลิปวิดีโอในรายวิชากฎหมายลักษณะพยานหลักฐาน รหัสประจำวิชา 215376 ในเรื่องพยานเอกสาร พยานวัตถุ และความแตกต่างของหลักกฎหมายพยานหลักฐานคดีแพ่งและคดีอาญา ความหมายของพยานเอกสารหมายถึง ข้อความใดๆ ในเอกสารที่มีการอ้างอิงเป็นพยานโดยอาศัยการสื่อความหมายของข้อความในเอกสารนั้นเพื่อพิสูจน์ความจริง ประเภทของเอกสาร 1. หนังสือราชการ เอกสารราชการหมายถึง เอกสารซึ่งเจ้าพนักงานได้ทำขึ้นหรือรับรองในหน้าที่และให้ความรวมถึงสำเนาเอกสารนั้นๆ ที่เจ้าพนักงานได้รับรองในหน้าที่ด้วย หนังสือราชการนั้นหากมีข้อความเป็นความลับทางราชการ ก็จะนำมาเป็นพยานหลักฐานไม่ได้ 2. เอกสารมหาชน เอกสารมหาชนหมายถึง เอกสารที่พนักงานเจ้าหน้าที่ได้จัดทำให้มีขึ้น เพื่อประโยชน์แก่ประชาชน ให้ประชาชนได้ตรวจดูและอ้างอิงเป็นพยานหลักฐานได้ 2. เอกสารเอกชน เอกสารเอกชนมีการกล่าวถึงในปวิแพ่งมาตรา 127 เท่านั้น และบัญญัติดังกล่าวก็กล่าวเพียงเอกสารเอกชนที่มีคำพิพากษาแสดงว่าเป็นของแท้จริง และถูกต้องนั้นให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นของแท้และถูกต้อง วิธีสืบพยานเอกสาร การอ้างเอกสารเป็นพยานนั้น คู่ความจะต้องปฏิบัติดังนี้ 1. การยื่นสำเนาเอกสารล่วงหน้ามาตรา 90 กำหนดว่าให้คู่ความที่อ้างอิงเอกสารเป็นพยานหลักฐานเพื่อสนับสนุนข้ออ้างหรือข้อเถียงของตนตามมาตรา 88 วรรค 1 ยื่นต่อศาลและส่งให้คู่ความฝ่ายอื่นซึ่งสำเนาเอกสารนั้นก่อนวันสืบพยานไม่น้อยกว่า 7 วัน คู่ความฝ่ายที่อ้างอิงพยานหลักฐานไม่ต้องยื่นสำเนาเอกสารต่อศาลและไม่ต้องส่งสำเนาเอกสารให้คู่ความฝ่ายอื่นในกรณีดังต่อไปนี้ 1. เมื่อคู่ความฝ่ายใดอ้างอิงเอกสารเป็นชุดซึ่งคู่ความฝ่ายอื่นทราบดีอยู่แล้ว หรือสามารถตรวจตราให้ทราบได้โดยง่ายถึงความมีอยู่และความแท้จริงแห่งเอกสารนั้น เช่น จดหมายโต้ตอบระหว่างคู่ความในคดี หรือสมุดบัญชีการค้าและสมุดบัญชีของธนาคาร หรือเอกสารในสำนวนคดีเรื่องอื่น 2. เมื่อคู่ความฝ่ายใดอ้างอิงเอกสารฉบับเดียวหรือหลายฉบับที่อยู่ในความครอบครองของคู่ความฝ่ายอื่นหรือของบุคคลภายนอก 3. ถ้าการคัดสำเนาเอกสารจะทำให้กระบวนการพิจารณาล่าช้า เป็นที่เสื่อมเสียแก่คู่ความซึ่งอ้างอิงเอกสารนั้น หรือมีเหตุผลแสดงว่าไม่อาจคัดสำเนาเอกสารให้เสร็จภายในกำหนดเวลาที่ยื่นสำเนาเอกสารนั้น บทบัญญัติดังกล่าวข้างต้นเกี่ยวกับการยื่นสำเนาเอกสาร คงใช้บังคับเฉพาะคดีแพ่งเท่านั้น สำหรับคดีอาญาได้บัญญัติไว้เป็นการเฉพาะแล้ว ตามปวิอาญา มาตรา 240 ว่า เมื่อมีเอกสารใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาล ให้อ่านหรือส่งให้คู่ความตรวจดู ถ้าคู่ความฝ่ายใดต้องการสำเนา ศาลมีอำนาจสั่งให้ฝ่ายที่อ้างนั้นส่งสำเนาแก่อีกฝ่ายหนึ่งตามที่เห็นสมควร การเสียค่าธรรมเนียมอ้างพยานเอกสาร และค่าอากรแสตมป์ 1. การเสียค่าธรรมเนียม การอ้างพยานบุคคลหรือพยานวัตถุ หาต้องเสียค่าอ้างเอกสารแต่อย่างใดไม่ แต่การอ้างเอกสารเป็นพยานในคดีแพ่ง ได้มีการกำหนดเรียกเก็บค่าธรรมเนียมไว้ในตาราง 2 ท้ายประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ซึ่งคู่ความฝ่ายที่อ้างเอกสารจะต้องเสียค่าอ้างเอกสารเป็นรายฉบับ 2. การเสียค่าอากรแสตมป์ เอกสารบางชนิดต้องปิดอากรแสตมป์ด้วย มิฉะนั้นจะนำมาอ้างเป็นพยานในศาลไม่ได้ ดังที่ประมวลรัษฎากรมาตรา 118 บัญญัติว่า ตราสารใดไม่ติดแสตมป์บริบูรณ์จะใช้ต้นฉบับ คู่ฉบับ คู่ฉีก หรือสำเนาเอกสารนั้นเป็นพยานหลักฐานในคดีแพ่งไม่ได้ จนกว่าจะเสียอากรโดยปิดแสตมป์ตามจำนวนตามอัตราในบัญชีท้ายหมวดนี้แล้วได้ขีดฆ่าแล้ว ดิฉันขอจบการนำเสนอคลิปวิดีโอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ